สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับช่องน้องน้ำเพชรนะคะ ดูน้องน้ำเพชรทำอะไร ดูกัน น้ำเพชรขี้เกียจด้วยนี่ น้ำเพชรจะไปแสดงนะคะ น้ำเพชรนอน
อืมอืมอืม
น้ำเพชรนอนทำอะไร
อืม โอ้เป็ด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  เป็ด อืม อืม
ดู
อืม อืมอืมอืม
นอนเป็นเด็กเลย
อืมอืมอืม
ขี้เกียจเหรอ
เอา เป็ดเป็ดเป็ดอืมอืม อืม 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 อืม
หนูหิวนอนน้ำเพชรว่า
อืม
หนูง่วงนอน
อืม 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 อืม
ดูมือ ดูมือ
อืม อืม
หนูง่วงนอนนะพี่แคท
อืม อืมอืมอืม อืม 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 อืม
ควานกล่อม
อืม
กล่อมน้ำเพชรนะคะ
อืมอืมอืม
เฮ้ยท้องอย่างใหญ่เลย
อืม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 
ตัวใหญ่มากเลยค่ะ
อืม อืมอืมอืมเฮ้เอานี่ เอาเอา เป็ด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  เป็ดเอ้ยเป็ดเอ้ยคือข้างไปใส่ อืมอืม
ลูกค้านาง
จะไปอยู่ไก่ค้างไม่ได้กินเป็ด เอาเป็ด เอ๊ะเอ๊ะจะโอ้ยต่อฮะ จะโอ้ยต่อฮะ
เพชรจะไปอาบน้ำไปแสดงนะคะ แต่น้ำเพชรว่า ขอนอนก่อนแป๊บหนึ่ง
อ๋อ
ขอนอนเล่น
อ๋อ
ก่อนเด้อแป๊บหนึ่ง
อ๋อ
ยังไม่พร้อมเลยน้ำเพชรว่า
อ๋อ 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 อุ้ยโทษ
เออ
อ๋อ
นอนเฉยๆไม่ว่าหรอกตดด้วย
อ๋อ อ๋ออ๋อเออเออเออ เอ๊ะ
พร้อมยังนี่
อ๋อ อืม
ขอแป๊บหนึ่งพี่แคทน้ำเพชรว่า
อ๋อเป็ดเป็ดเป็ด เป็ดเป็ดมาทางที่ไทย อ๋อ
ดู เหมือนเด็กเลยทุกคน
โอ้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 
ต้องมีคนกล่อมนะ
โอ้โอ้
ไม่กล่อมก็ไม่ยอม
โอ้โอ้ โอ้
ไม่ยอม
เอาเนาะ เป็ดเป็ด อยู่ประมาณแปดนาทีเนาะ นี่ขาจะเคลียร์อีหยังขานี่ เบิ่งเคลียร์เบิ่งเบิ่งเคลียร์เบิ่ง เบิ่งเคลียร์เบิ่งเป็ดเป็ดเอ้ย เป็ดเอ้ย เป็ดเอ้ยอ๋ เอาเอา
น้ำเพชรว่า
อืม
ต้องกล่อมหนูหนูค่อยจะนอน
อืม อืม
ดูเด็กนอน
เฮ้ยปากบอกเออ ปากบอกนะ อืม เฮ้ย อืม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  โอ้ย โอ้ย
ลุกแล้วทุกคน ลุกแล้วหนูพร้อมแล้ว หนูพร้อมแล้วพี่แคทน้ำเพชรว่า
เอา
พร้อมแล้ว
เอา
พร้อมยัง พร้อมยังน้ำเพชร
เอา เอา
วันนี้ทำไมเป็นแบบนี้อ่ะ
เอา อืม นั่งด้วยนั่งด้วย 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 เจ็ดเอา
<laughs> ลุกเลยหนูพร้อมแล้วน้ำเพชรว่า
เอ้ย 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 เอ้ยโอ้โอ้โอ้
ลุกเลยหนูพร้อมแล้ว
โอ้โอ้ โอ้ โอ้มีพัฒนาตัวไปนะ ตัวถ้าลงไปก็ทุกที่เลย
หนูพร้อมแล้วไปไปอาบน้ำเถอะ
มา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  มาเร็ว
เดี๋ยวไปเปิดน้ำก่อนนะคะแป๊บนึง
เร็ว
นี่ วันนี้น้ำเพชรเป็นอะไรอ่ะทุกคน ไม่อยากอาบน้ำไม่อยากไปแสดงด้วย
โอ้ย โอ้ย
โอ้น้ำเพชรอาบน้ำนะคะ
โอ้ยโอ้ย
น้ำเพชรจะไปแสดงแล้วนะคะช่วงบ่ายนะคะ นางคงเย็นนะคะ อากาศวันนี้อากาศร้อนมากเลยแดดร้อนมาก นะคะ
เย็นนะ เย็นถอย
อาบน้ำแต่งตัวสวยๆจะไปแสดงแล้วค่ะ
ถอย ถอย ถอย
ทางพี่เด้
เออเดี๋ยวหมุนมา หมุนมาอย่า
นอนเมื่อกี้ว่า ว่าแต่จะไม่ลุกนะคะ
เออเออ
ขี้เกียจน้ำเพชรว่าวันนี้หนูขี้เกียจ
เออ
หาพี่ฟ้าพี่ฟ้าไปแล้ว รอหนูด้วยพี่ฟ้า เฮ้ย จะวิ่งตามพี่ฟ้าไปแล้ว ฟ้ารอหนูด้วย ฟ้าไปแล้ว นะคะ ฟ้าก็อาบน้ำเตรียมตัวไปแสดงเหมือนกันนะคะ เพชรบอกว่าพี่ควานเร็วๆหน่อย พี่ฟ้าไปแล้วไปถึงไหนแล้ว เย็นไหมน้ำเพชรเหมือนจะเย็นนะ เราไปดูใกล้ดีกว่านะคะ
ผมลง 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 หา หา ผมลง
เฮ้ย อาบน้ำแต่ส่งเสียง
เอาเพชร
มีอะไรกินด้วย
โอ้ย
เด็ดต้นอะไรกิน เพชรอาบน้ำก็เหมือนเด็กนะคะไม่อยู่นิ่ง
โอ้ย
ดูมือนาง
โอ้ยเสีย
โอ้ย อืม
โอ้ย
เปียกเขาอ่ะ
เฮ้ย
อะไรแมงวัน
บ่แม่นแมงวัน เอิ้นว่าอิหยังดอกมันดูดเลือด มันกัดมันดูดเลือด
แมงอะไรนะ
บ่ฮู้เอิ้นว่าแมงอิหยังดอก
หนูพร้อมแล้วน้ำเพชรว่า หนูพร้อมไปลานแสดงแล้ว พี่ฟ้าไปก่อนหนูแล้ว ดูอาบน้ำ ขี้ไคลก็ออกหมดเลย นะคะ สังเกตดู
โอ้ย
เยอะกินยังไง
หืม
ยังไง
เสียง
จะสะท้อนแสงนะคะ
ถอยไปถอย
ดูไม่อยู่นิ่งเลย
ถอย
ดูน้ำเพชรไม่อยู่นิ่งเลยทุกคนเหมือนเด็กอะ
เหลือแต่นาที เหลือหนึ่ง เดี๋ยวใส่เต้นเดี๋ยวใส่มันเต้นตอนไป
ก่อนจะไปแล้ว เพชรจะหันมาทำไมเนาะ
เต้นนะ เต้นนะ
โอ้
เต้นนะ
ก่อนจะไปมีมีการมาเต้นโชว์อีกทุกคน เต้นโชว์เราอีก โอ้ดากตำดากตำเสา
เต้นนะ
โอ้โอ้เขาเต้นดูเขาเต้นไม่มีเพลง เต้นในดอก ก่อนจะเต้นก่อนจะไปก็มาเต้นโชว์เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้พอแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเรานะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวน้ำเพชรจะไปแสดงแล้ววันนี้สำหรับวันนี้พอแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายเอ้ยเขาได้อาบน้ำแล้วให้ทำอะไรก็ทำ บ๊ายบายขอบคุณค่ะ